สวัสดีค่ะ มิสบุญดานะคะ วันนี้มิสบุญดาจะมาแนะนำชุดกิจกรรมการเรียนรู้ คณิตคิดสนุก Fun Math Thinking นะคะ แค่ฟังชื่อก็น่าตื่นเต้นกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้ว่าสนุกแค่ไหนตามคุณครูมาเลยค่ะ
อุปกรณ์ 1. บอร์ดความสัมพันธ์การบวกลบ 2. การ์ดตัวเลข วิธีการเล่น 1. แบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 คน 2. วางบอร์ดความสัมพันธ์การบวกการลบ ตรงกลางระหว่างผู้เล่น 2 คน 3. แต่ละคนหยิบการ์ดคนละ 5 ใบ ห้ามให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นการ์ดเด็ดขาดนะคะ 4. ผู้เล่นคนที่ 1 วางการ์ด 3 ใบ ลงบนบอร์ดเกมที่มีความสัมพันธ์กันในด้านการบวกการลบ 5. ผู้เล่นคนที่ 2 วางการ์ด 2-3 ใบ ที่มีความสัมพันธ์ในลักษณะเดียวกัน ในกรณีที่ไม่มีตัวเลขในความสัมพันธ์ดังกล่าว ให้หยิบการ์ดจากกองกลางขึ้นมาเพิ่ม 1 ใบ ถ้ายังไม่มีตัวเลขที่สัมพันธ์กัน ให้ฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้วางการ์ดต่อ ถ้ายังไม่มีให้หยิบการ์ดขึ้นจากกองกลางได้ 1 ใบ ปฏิบัติเช่นนี้ไปเรื่อยๆ หมายเหตุ กรณีวางการ์ดอย่างน้อย 2 ใบ สามารถใช้การ์ดตัวเลขที่มีบนบอร์ดได้ 1 เลข ในกรณีที่ผู้เล่นได้ Wild Card นั้น Wild Card หมายถึง การ์ดที่สามารถแทนจำนวนใดๆก็ได้ 6. ผู้ที่การ์ดหมดก่อน หรือเหลือการ์ดน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันหรือเปล่าเอ่ย กิจกรรมคณิตคิดสนุกนะคะ นอกจากจะช่วยพัฒนาทักษะการคิด ยังช่วยพัฒนาการหาความสัมพันธ์ การบวก การลบ แล้วเด็กๆ อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาร่วมสนุกกับเด็กๆนะคะ ขอให้สนุกกับกิจกรรมนะคะ วันนี้มิสบุญดาต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย